สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA นะคะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับผู้ที่ เป็น FC ลุงพลป้าแตนนะคะ โดย จะมีกระแส กระทบ ลุงพลเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย สำหรับคลิปนี้ เรามาดูกันค่ะว่า ระหว่าง คุณอุ๊บ กับ ลุงพล มันจะเป็นยังไง นะคะดราม่าคุณอุ๊บที่บอกว่าลุงพล เดินเลียนแบบตัวเอง นะคะอันนี้ป้านิตไม่แน่ใจว่าคุณอุ๊บ ได้ ดูท้ายคลิป หรือเปล่านะคะ ที่ลุงพลแกบอกว่า อยู่กับคุณอุ๊บก็จะสนุกสนานแบบนี้ อันนี้ป้านิตไม่แน่ใจว่า คุณอุ๊บเขาได้ดูท้ายคลิปไหม นะคะนั่นก็หมายถึงว่า ถ้าคุณอุ๊บดูคุณอุ๊บพิจารณาดีๆ คุณอุ๊บจะรู้ว่า ลุงพล เขามีความรักในตัวคุณอุ๊บนะคะเขาถึงได้พูดออกไปแบบนั้น หรือ ไม่แน่ใจว่า ทำไม คุณอุ๊บ ถึง ไม่ได้ คิด ว่าการที่ ลุงพลเขา แสดงออกไปแล้วท้ายคลิปลุงพลเขาก็บอกว่า อยู่กับพี่อุ๊บ ก็จะสนุกสนานแบบนี้แหละ นั่นก็หมายถึงว่า ลุงพล เขามี ความเคารพ ในตัวคุณอุ๊บนะคะ แต่ ก็ไม่รู้คุณอุ๊บไปตัดสินอย่างไรนะคะ ส่วนในฐานะที่ป้านิต ก็อายุเท่ากันกับคุณอุ๊บนั่นแหละ นะคะ ป้านิตมองในแง่นี้ แง่ที่ว่า ในท้ายคลิปนั่นแหละนะคะ ก็คือ ถ้าพิจารณาจริงๆลุงพลเขาก็ มีความเคารพนะคะแล้วเขาก็บอกว่า เขามีความสุข ที่ ได้ร่วมงานกับ พี่อุ๊บ ประมาณนั้นนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าคุณอุ๊บได้ดูแล้วพิจารณาตรงนั้นหรือเปล่านะคะ ส่วนกระแส ลุงพล ที่บอกว่า FC ลุงพล หายนะคะจริงๆแล้ว ถ้าเป็น FC ตัวยงจริงๆเขา ติดตามลุงพลมาตั้งแต่ทีแรก FC ลุงพลยังเหนียวแน่นนะคะยังเหนียวแน่นเขาไม่หายหรอกค่ะ ก็ยังมี จากหน่วยงานบางหน่วยงานนะคะ ที่ เขาผ่านกกอกไปเขาก็ยังแวะขอถ่ายรูป กับลุงพล นะคะ มันไม่ได้หายหรอกค่ะลองไปดูตามเพจ รักลุงพลทั้งหลายแหล่ไปดูตาม คลิป ที่ เขาแสดงออกถึงว่าเขารักลุงพล เยอะแยะมากมาย นะคะส่วนผู้ที่วิจารณ์ไปต่างๆนานาว่า FC หายอะไรอย่างนี้ป้านิดไม่แน่ใจว่าเขาไปติดตามตรงไหน นะคะหรือ เห็นแค่ว่า เป็นลุงพลก็ไม่ชอบและอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะคะก็คือ มีอคตินั่นแหละพูดง่ายๆนะคะ คนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ ป้านิดคิดว่าไม่ใช่ลุงพลแน่นอน เพราะถ้าลุงพลเป็นคนร้าย ทำไม ลุงพลคือจะชิลแท้ นะคะคือ ลุงพลมีความสุขดีนะคะที่กำลัง ก่อสร้างพญานาคอยู่เนี่ย ดูเขามีความสุขนะคะเพราะว่า จะ ทำอะไรก็ไม่เห็นว่าลุงพลจะเครียดนะคะเพราะฉะนั้นป้านิดก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ลุงพลแน่นอนน่ะ ส่วน จะเป็น คนอื่นแล้วลุงพล รู้หรือเปล่า ว่าใครทำถึงลุงพลจะรู้แต่ลุงพลก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากกว่าเพราะว่าลุงพลไม่ได้เห็นกับตานะคะ คนที่เป็นพยานถ้าไม่ได้เห็นกับตาไม่มีใครกล้าบอกหรอกค่ะ เพราะว่า ยังไงอ่ะก็ไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาทำแล้วเราจะไปบอกว่าเราเห็นอย่างเงี้ยพยานเท็จเต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ น่าจะต้องมีสติแล้วก็คิดกันบ้าง นะคะป้านิดคิดอย่างนี้นะคะแล้วค่ำคืนนี้ ลุงพลป้าแตน ป้าจำลองไม่แน่ใจว่าป้าถอนไปด้วยไหมนะคะ เป็นวันเกิด ของคุณเพชรสหรัฐ แล้วคุณเพชรสหรัฐก็เลี้ยงพนักงานเลี้ยงปีใหม่พนักงานไปด้วยเลยนะคะก็เลยเชิญลุงพลป้าแตน ยายจำลอง ไม่แน่ใจว่าป้าถอนไปด้วยไหมนะคะไปร่วมงานด้วยนะคะซึ่ง หลาน คุณหม่ำจกมกเป็นผู้ไปเชิญนะคะ อันนี้ประลองบอกนะคะ เนี่ย สรุปแล้วก็คือมันไม่มีอะไรมากหรอกค่ะสำหรับลุงพลนอกจาก พวกที่ มันยังมีบางเพจอยู่นั่นแหละนะคะที่คอยปั่นคอยยุยง นะคะ อันนี้ ถ้าพิจารณา FC ลุงพล เหนียวแน่นเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะขอบอก เดี๋ยวยังไงแล้วปณิตจะพยายาม ติดตามแล้วก็นำมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ